สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Jiraporn โอภาสพนุเมธนะคะ เช่นเดิมค่ะ คุณครูจิสอนวิชาอะไรคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรากำลังจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ
หน่วยงานบ้านเรายังอยู่ที่หน่วยของงานบ้านนะคะ เรื่องประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับบทบาทของสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ ครั้งนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการทำงานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวกันบ้างนะคะ ตัวชี้วัดค่ะง 1.1 ป 2/1 บอกวิธีการและประโยชน์การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวนะคะ
ประโยชน์ของการทำงานบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปทราบประโยชน์กันเลยนะคะ ประโยชน์ของการทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว งานบ้านเพื่อช่วยเหลือตนเอง งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียน สามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ มีอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น การจัดเก็บของเล่น การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน การจัดเก็บผ้าเช็ดตัว การจัดเก็บรองเท้า ซึ่งเป็นงานง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเป็นประจำ ก็จะเกิดประโยชน์กับนักเรียนดังนี้ 1. สร้างนิสัยรู้จักพึ่งพาตนเอง และมีระเบียบวินัย 2. เกิดความภาคภูมิใจที่ช่วยเหลือตนเอง 3. ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ผู้ปกครอง คำว่านิสัย คือ พฤติกรรมที่ปฏิบัติจนเคยชิน คำว่าภาระ คือ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ งานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัว งานภายในบ้านที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้าน และเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงการอำนวยความสะดวก การดำเนินชีวิตประจำวัน ให้แก่สมาชิกในครอบครัว ซึ่งทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำนะคะ ตามกำลังและความสามารถของแต่ละคน เช่น การปัด การกวาด การเช็ดถูเครื่องใช้ รวมไปถึงการประกอบอาหาร การกรอกน้ำใส่ขวด ประโยชน์ของงานบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัว 1. สร้างนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวม 2. บ้านสะอาด น่าอยู่อาศัย 3. เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัว 4. สมาชิกมีความรักใคร่สามัคคีกัน
ค่ะ งานที่มอบหมาย ใบงานชุดที่2นะคะ คำชี้แจงค่ะ ให้ขีดเครื่องหมายขีดถูกหน้าข้อความที่คิดว่าถูก และเขียนเครื่องหมายกากบาททับหน้าข้อความที่คิดว่าไม่ถูกต้องนะคะกันเลยค่ะ
มาดูข้อแรก
ข้อที่1 บ้านสะอาดทำให้ผู้อยู่บ้านสบายใจ ถูกหรือผิดคะ ถ้าใครคิดว่าถูกให้เขียนเครื่องหมายถูกเลยนะคะ ใครคิดว่าไม่ถูกให้เขียนเครื่องหมายกากบาทได้เลยค่ะ มาดูข้อที่2กันนะคะ บ้านสะอาดทำให้หนูแมลงสาบมาอาศัยอยู่มาก ถูกไหมคะ ถูกขีดถูกเลยค่ะ ถ้าผิดกากบาทนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆฝึกทำกันนะคะ ทบทวนบทเรียนกันมากๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนไปแล้ว ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้ อย่าลืมกลับไปทำงานที่คุณครูมอบหมายนะคะ แล้วรักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปชั่วโมงต่อไปวันนี้ บ๊ายบาย